มาดูการทำไส้เดือนตากแห้งครับ
นี่ก็
อันนี้คือ
ไปกระเพราแดงใช่ไหม
การ กรีดไส้เดือนหรือว่าการผ่าไส้เดือนครับ ก่อนที่จะ นำไส้เดือนไปตาก
มันจะเจ๊ปิงว่านั่น ตาก่อนสุดหัน
ก็พอสามสิบนาทีหรอก แล้วตอนขี่รถไปเย็นเย็น
ผู้เลยอาจารย์
ไส้เดือนครับที่ เราตากเสร็จแล้วเราก็จะมา วาง ตากแดดไว้แบบนี้เลยครับ แต่ตัวนี้ คือมัน จะเริ่มแห้งแล้วครับ แล้วก็มาซ้อนซ้อนๆกันไว้ ตัวตัวที่มันยัง คือคือแบบนี้ครับ แบบนี้มันยังเปียก ยังไม่แห้งยังเปียกอยู่แล้วก็ จะจะยังไม่ซ้อนกัน นี่ครับ ตากแดดไปเรื่อยๆครับจนกว่าจะแห้ง แล้วค่อยไปแกะ ช่วงนี้ก็ยังเช้าอยู่ครับยังยังยังมีร่มอยู่ เดี๋ยวถ้าสายๆร่มก็ จะหมดแล้วตัวนี้ก็จะ แดดเต็มที่ ส่วนอันนี้คือเครื่อง สำหรับรีดไส้เดือนครับ อันนี้เป็นเครื่องรีดไส้เดือน หรือเครื่องผ่าไส้เดือนครับ ที่ใช้อยู่ก็จะเป็นแบบนี้ครับ แกะออกจาก ตะแกรงจาก กระแตะ คน ที่นี่เขาจะเรียกกระแตะครับ เป็นกระแตะเรียกเป็นกระแตะ หรือจะเรียกตะแกรงก็ได้ ครับ ก็จะ แห้งแล้วก็จะเป็นออกมาเป็นแบบนี้นะครับ สวยครับไส้เดือน